เดินเสียงดังคนนั้นโดน ไปเริ่มกันเลย
สั่งเดินสั่งเดินสั่งหยุดเอาเลยนะ เอาเลย
เดิน หยุด
ระวังนะมือจับก่อนเออหาก่อน
ไม่เห็น
<laughs>
สกายเดินข้ามพี่ดูมาได้ยังไง
ไปไป
เดิน หยุด หยุดแล้ว
ห้ามเดิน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 
เฮ้ย ห้ามโกงดิ
แกไม่รอดแน่
เฮ้ย พี่ใครอ่ะพี่หนุ่ม พี่หนุ่ม
ผมตีแค่ทีเดียวก็พอแล้ว ตีสอง
เดิน เวสเวสหยุด
แหม
อนันตปัจชเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทคืออปัตติโทอปาติกืดกืดกืด
อุ้ย ลงใครวะวะ
เก้าอี้เก้าอี้
เอาอีเอาอี เอาเฮ้ยเอาอยู่นี่ เฮ้ย ใคร เฮ้ยเลย เอ๊ะแปดบวกไหมเนี่ย
เมื่อกี้ถ้าฟาดเลยจะฮามากแบบว่าเจอรู้ว่าเพี้ยเลยอะ
เดิน หยุด
อันนี้เบส
ตากล้อง
อันนี้เบส
ตากล้อง
ไอเบส
เออ
อันนี้พี่อันนี้พี่ไม่เกี่ยว เอาไม่ได้ก็แค่สั่งเดินเลย
เดิน หยุด สกายเหรอสกายว่าแล้วเราต้องลงต่ำ
สกายสั่ง
เดิน หยุด
เฮ้ยดูได้พี่บอยโอ้โห
เฮ้ย
ไปเลย
เดิน หยุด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  หยุดได้แล้ว อันนี้ฟาดได้ไหม
เฮ้ย GM ด้วย
เดิน เดิน หยุด อะไร
โต๊ะโต๊ะ
โต๊ะเหรอ เดิน หยุด โดนไหมอ่ะ
โดนแล้ว
ราคา
เอาไป
โคตรมั่วเลย
ไปครับรอบสุดท้ายแล้ว
หัวไก่หลุด
ฮะ เดิน หยุด นี่แหละเสียงมันอยู่แถวนี้
แกไม่รอดแน่
อันนี้ฟาดเหมือนเก็บกดอันนี้ฟาด
มันรู้แล้วว่าไม่ใช่น้องสกายอ่ะ
ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสกาย สกุณ Channel นะคะ บ๊ายบาย